มีหรือเปล่า ท่านถามว่างั้น จะเป็นเทจะขึ้นระดับไหนล่ะ เออเอาขนาดแม่ไอคนนี้มันน่าเตะสักป้าบดึงมีไหมว่างั้นเออ แต่มาก็นึกถึงสมัยก่อนๆมาอยู่บ้านราชใหม่ๆมาจากสีมาอโศก พอสมัครบวชมาเป็นปะอยู่ที่นี่ ก็มี ญาติธรรมที่อยู่บ้านราชเนี่ยท่านก็แนะนำ แนะนำให้ไปดูแล ห้องเครื่องมือแต่ก่อนห้องเครื่องมือมันอยู่ที่บ้าน ศิษย์เก่าตรงแท้งน้ำประปาเนี่ย ข้างล่างก็เป็นห้องเครื่องมือข้างบนก็เป็นที่พัก ของทิศ ทิศนี้ก็มีลูกติดตัวเล็กๆมาเลี้ยงด้วย ชื่อว่ากินเจดีลูกลูกติด พ่อก็ชื่อว่าอะไร คุณเลิกขนองเสียชีวิตไปแล้ว แกก็แนะนำให้อาตมาเนี่ยมาดูแลห้องเครื่องมือ แล้วแกก็พักอยู่ข้างบน ตอนดูแลห้องเครื่องมือก็โอ้โหผัสสะเยอะมากเลยนะ ก็มีเด็กสมาสิกขานี่แหละ ตอนนั้น จะไปเบิกของ ไปเบิกเครื่องมือเนี่ย ขอเบิกเครื่องมือพอเซ็นเบิกปุ๊บอาตมาก็ตรวจรายชื่อเลยโอ้เธอเบิกไปไม่รู้กี่ชิ้นแล้วนี่ เกือบสิบชิ้นเลยเนี่ยบางชิ้นก็เป็นเดือนแล้วไม่เคยมาส่งเลยเนี่ย ไม่ให้เบิกไม่ให้เบิกไปเอาของเก่ามาส่งก่อน แกก็ปุ๊บไปทันทีเลยนะ กลับมาพอไม้หน้าสาม ยืนยืนจังกล้าชี้หน้าเราเลย ตกลง จะให้เบิกหรือไม่ให้เบิกว่างั้น โอ้โห อย่างนี้วิญญาณนักมวยมันจะขึ้นเปล่าเนี่ย แม่มันน่าจับคอมาตีเข่าสักที โอ้โหเนาะ ผัสสะเหลือร้ายเลย นั่นแหละ นี่ถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมนี่โอ้โห นักมวยด้วยเนาะมันไม่ค่อยกลัวใครเท่าไหร่ ขนาดนั้นก็เออมันก็ยังได้ผลนะ ได้ผลว่าเออเราได้เห็นอาการของใจที่มันยังมี โทสะอยู่ในใจของเราคิดจะตอบโต้แต่ก็ยังดีมันก็ยังตั้งสติทันนะ ถ้าเธอถ้าเธอจะถือไม้สามมาหน้าไม้หน้าสามมาอย่างนี้ ก็ต้องให้เบิกแหละว่ากัน ก็เลยต้องให้เบิก แล้วก็อยู่กับทิศเลิกขนองเนี่ยก็เป็นมิตรกันดีนะแกเป็นคนมีน้ำใจ แต่ว่ามีข้อเสีย เพราะแต่ก่อนสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีถังขยะใหญ่ๆอยู่ อยู่ตรงหัวบันได แล้วก็เวลาแกจะทิ้งขยะนี่แกจะโยนลงมาจากชั้นสองนะ เหวี่ยงมาปึ้ม เหวี่ยงลงมาปึ้มนะ แต่ก่อนนี้สมัยนั้นมีคุณ คุณดินเย็นมั้งจะเป็นคนเก็บขยะตามบ้านตามฐานงาน แกก็ไปเก็บ พอแกไปพอดีเลยวันนั้น อาตมาก็ทำงานอยู่ข้างล่าง ทิศเลือกขนองก็อยู่ข้างบน คนมาเก็บขยะก็บ่นหน้าดูนะนี่เก็บอย่าทิ้งขยะกันยังไงนี่ ทำไมไม่แยกเลยนี่ทั้งขยะเปียกขยะแห้งมานะ อาตมาเห็นแกหลายทีแล้ว มันเคี้ยวอยู่หลายครั้งแล้ว ตามตามภาษาจริตนักมวยนะ ซัดทันทีเลย นี่ใครทิ้งใครทิ้ง คุณเลิกขนองหรือเปล่าเฮ้ยผมไม่ได้ทิ้ง อาตมาก็ขึ้นใหญ่เลยทีนี้ ก็คุณนั่นแหละ <laughs> ผมเห็นคุณนั่นแหละทิ้งเมื่อเช้านี้ก็ยังโยนลงมาเลย <laughs> ซัดแกเต็มที่เลยนะ เป็นไงซัดเต็มที่แล้วเป็นไง อ่ะ จากศัตรูเป็นมิตรหรือจากมิตรจะเป็นศัตรู อ่ะ เออจากมิตรจะเป็นศัตรูทันทีเลยใช่ไหม แกก็บอก ไอ้พอคนเก็บขยะ บ่นไปพูดไปว่าไปเนี่ยนะ แกก็เรียกว่าพอคนเก็บขยะไปแล้วแกก็ มาต่อว่าอาตมานะเนี่ย คุณด่วนดีเนี่ยผมอุตส่าห์มาใหม่ๆนะ มาใหม่ๆผมอุตส่าห์พูดเชียร์ให้คุณมาดูแลห้องเครื่องมือนะ อุตส่าห์ ไม่มันยากนะคนจะได้มาดูแลห้องเครื่องมือนี่ว่างั้นนะ ผมอุตส่าห์พูดเชียร์ให้คุณมาอยู่ห้องเครื่องมือนี่มันดีมากแล้วนะว่างั้น ยังไม่ตอบแทนบุญคุณยังจะมาประจานกันอีกว่างั้นนะ เอาเลยทีนี้ ไอ้เราก็เอ๊ะ ทิศนี่เคยบวชแท้ๆทำไมไม่กล้ายอมรับความจริงตัวเองทิ้งแท้ๆนะเราก็จะโยนความผิดให้เขาจนได้ มันก็ได้ข้อคิดเหมือนกันนะ หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ย มันได้ข้อคิดว่าเอ๊ะเรา จะโทษแต่ความผิดของคนอื่นโทษแต่ความผิดของคนอื่น ตอนหลังแกก็แกเป็นคนมีวัฒกรรมวัฒดีอะทิศเกลือขนองตอนหลังแกก็มาบอกอาตมาว่า ทีหลังจะว่าให้กันจะตำหนิกันจะบอกข้อผิดพลาดของกันเนี่ย ก็ อย่าหักหน้ากันมากเกินไปสิ สอนเราอีกขนาดนะ แบบนี้มันหักหน้ากันมากเกินไป คนมันมีโลกธรรมมันรับไม่ได้ เออเราก็เออนะ จากมิตรมันจะเป็นศัตรูจริงๆอาตมาก็เออได้ข้อคิดว่าเออเราก็พยายามมันจะโยน หักหน้าคนอื่นก็จริตนักมวยครับ มันจะหักหน้าคนอื่นหักหน้าคนอื่น จากมิตรก็เลยจะกลายเป็นศัตรู ตอนหลังก็รู้สึกว่าเออตัวเองผิดพลาดไป ผิดพลาดตรงที่ว่าเรา เราประมาณไม่ดี ประมาณไม่แม้เขาจะผิดจริงก็เถอะแต่ถ้าเราประมาณไม่ดีเนี่ยมิตรมันก็จะกลายเป็นศัตรูได้อย่างไม่น่าจะเป็นแทนที่ คนโง่ไปไหม ทำมิตรให้เป็นศัตรูแต่คนฉลาดล่ะ ทำศัตรูให้เป็นมิตร อันนั้นพอโอ้โหพอได้ศึกษาเออเราก็ผิดพลาดเองนะเห็นคนอื่นทำผิดอะไร ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเรียกว่า หาไม่ใช้ศิลปะในการบอกเลยมันก็จะใช้วิธีบอกแบบ อะไร บอกแบบไม่ ไม่ใช้ศิลปะนะคนที่ถูกว่าก็ถูกหักหน้ามันก็รับไม่ค่อยได้ แล้วก็เราก็จะไปโทษแต่เขานะผิดก็จริงนะแต่ว่าเราก็โทษแต่เขา ครับเนี่ยพอเป็นแบบนี้นะ ในใจมันว่ายังไงรู้ไหม เนี่ย ผิดก็ไม่ยอมรับผิดบอกก็ไม่ฟังแถมมาว่าให้เรา ทีหลังไม่อยากบอกแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหม โอ้โห มันจะอะไรนะเขาเรียกว่ามันสร้าง สร้างทิฏฐิสร้างความเห็น เรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะไปพรหมทัณฑ์เขาแล้วใช่ไหม จะไม่บอกเขาแล้วมันสร้างความใจจืดใจดำให้กับตัวเอง เพราะว่าคนเรามันก็มีข้อดีมีข้อเสีย เขาทิ้งขยะอาจจะปกพร่องบ้างแต่ทำอย่างอื่นก็มีดีอยู่เยอะแยะมากมายนะแต่เราก็โอ้โหพอเรื่องเดียว เห็นปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ฟันธงเลยไม่อยากจะบอกจะสอนแล้วอย่างเงี้ย มันก็เลยสร้างความใจจืดใจดำให้กับตัวเราเอง อันนี้ก็เป็นข้อประสบการณ์ที่เออ ตัวเองเป็นมาอย่างเงี้ยนะเราก็ได้แก้ไขนะ เราก็จะไม่อะไรนะ อะไร คนที่ ทำความดีพ่อครูบอกว่า คนที่ทำความดีคนมาเสียสละเนี่ยนะ มันมันต้องสร้างอัตตานะ อัตตาแห่งคุณงามความดี ต้องใช้พลังในการสร้างสรรค์ต้องบักบันภาคเพียร วิริยะอุตสาหะ ทำความดีไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ไหม อ่านั่น แต่ว่า มันต้องสร้างอัตตาแห่งคุณงามความดีนี้ขึ้นมา เป็นตัวธรรมนะเป็นตัวบักบั่นภาคเพียร แต่ถ้าสร้างคุณงามความดีแล้วเราไม่รู้เท่าทัน เราก็มีจะยึดดีนะเหมือนอย่างที่คุณเลิกขนองเขาบอก เขาอุตส่าห์แนะนำท่านให้มาดูแลห้องเครื่องมือ หวังดีปรารถนาดีนะช่วยเหลือนะ ไม่ตอบแทนบุญคุณเลย <laughs> แต่มันยึดดียึดดีเป็นของเรา ยึดดีเป็นเราเป็นของของเรานั่นแหละ เหมือนกับอะไรเนี่ยผ่านๆมา มันก็จะมีตัวที่เรียกว่า เรา มีบุญมีคุณ มันก็จะเรียกร้อง เรียกร้องความสำคัญมาให้กับตัวเราเอง เรียกร้องค่ามาให้กับตัวเราเองยิ่งเรียกร้องค่ามาให้กับตัวเราก็ยิ่งเป็นไง ค่าของเราจะเพิ่มขึ้นหรือที่จะลดลง ยิ่งเรียกร้องค่ามาให้กับตัวเองมากเท่าไหร่เท่าไหร่ ค่าของเราก็ยิ่งจะมีจะลดลงลดลงลดลง นี่ผมอุตส่าห์สร้างเสนาสนะสปายะให้กับท่าน อยู่อย่างสบายเลยนะเนี่ย แต่ท่านมาตอบแทนผมแบบนี้เหรอ <laughs> มันก็จะ เรียกร้องมาให้กับตัวเราเอง ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่รู้เท่าทันอัตตาแห่งคุณงามความดีมันก็จะเรียกร้องให้ความให้ตัวเองมีความสำคัญ มันก็เกิดเนี่ยจากการทำงานเนี่ย ทำงานอยู่กับหมู่กับกลุ่มมันก็จะมีตัวที่เรา เกิด เหตุการณ์เหตุปัจจัยเหตุนิทานสมุทัยปัจจัยสตอรี่มาให้เราได้ศึกษาพิจารณาเห็นใจของเราที่มันยัง มีตัว อัตตา ความที่ แต่ละคนมันมี มันพยายามสร้างอำนาจให้กับตัวเอง อันนี้ก่อนเนาะทุกๆคนน่ะมันพยายามสร้างอำนาจให้กับตัวเอง สร้างโดยสามัญก็มีวิธีการเอาใจคน ให้คน เอาอกเอาใจคนให้คนมาศรัทธาเราให้คนมา เคารพเราด้วยวิธีการที่จะเอาอกเอาใจอ่ะนั่นแหละมันก็จะสร้างอำนาจให้กับตัวเรา แต่เราไม่รู้เท่าทันเราก็จะทำแบบนี้ โอกาสที่จะ เหมือนอย่างพ่อครูมี สายฟ้าในวาทะที่จะชี้เออ ถูกให้มันถูก ความไม่ดีของคนนี่มันทำยาก มันก็จะมีแต่วิธีการเอาอกเอาใจให้คนมาบูบูให้คนมาทำบุญเยอะๆให้คนมาบริจาคทานให้กับเราเยอะๆก็จะมีวิธีการสร้างอำนาจให้กับตัวเราเอง ให้กับตัวเอง โดยวิธีสามัญที่โลกเขาใช้ อาตมาก็ เรียกว่า เราก็มาเนี่ยมาศึกษามาเรียนรู้ นะและอยู่ด้วยกันมานะนะสิกขามาศเนาะ อาตมาชอบฟังสิกขามาศเทศ เทศเรื่องนามธรรมท่านพูดได้ชัดเจน และยิ่งสัมมาทิฏฐิพ่อครูบอกว่าการที่จะฝึกฝนตน จะปฏิบัติธรรมจะเคร่งครัดขนาดไหนขนาดไหนถ้าไม่สัมมาทิฏฐิ มันก็ไม่ได้มรรคไม่ได้ผล ที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิได้มันก็ต้องจะต้องมีอปนกะอย่างที่ว่าเนี่ยเป็นดัชนีชี้วัด แล้วต้องมีกรรมฐาน ให้กับตัวเราเอง กรรมฐานนอก กรรมฐานนอกก็นั่นแหละที่พ่อครูเคยตั้งสมัยมาใหม่ๆเรื่องอะไร กินอยู่หลับนอนใช่ไหมเป็นกรรมฐานนอกให้กับชาวอโศกที่มาปฏิบัติธรรมนะตอนหลังๆมา พอครูเทศละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ออกมาต้องมีกรรมฐานในนะ เรื่องอะไร เรื่องเวทนาใช่ไหม กรรมฐานนอกก็เรื่องกินอยู่หลับนอนอ่านเข้ามาหาข้างในก็เรื่องเวทนาที่เราจะต้องอ่านรู้จิต จิตในจิตของเราเนี่ยเมื่อกี้ยังพูดไปยังถึงเรื่องอัตตาแห่งคุณงามความดี จะว่าไปแล้วมันก็มีอัตตาซ้อนใช่ไหมที่มันยึดดีเป็นเราเป็นของของเรา อัตตาซ้อนนี่ถ้าจะใช้พูดภาษาก็คืออัตตาในอัตตาใช่ไหมเพราะนั้น ที่พ่อครูเอามาบอกเอามาสอนมันไม่มีในตำราไม่มีในพระไตรปิฎกท่านเอามาจากสภาวะที่ท่านมีจริงๆพอเอาสภาวะจริงมาเปิดทุกคนที่มีสภาวะคล้ายๆท่านเหมือนเหมือนท่านมันก็จะ รับ รับฟังแล้วมันเข้าใจได้ แม้มีในพยัญชนะไม่มีในพระไตรปิฎกแต่ความจริงที่มันปรากฏ ขณะที่เรากระทบสัมผัสมันจริงอย่างที่พ่อครูท่านเอามา อธิบายขยายความใช่ไหม เราก็จะเข้าใจโอ้มันเป็นอย่างที่พ่อครูว่า มันจะเห็นสัมมาทิฏฐิ มันเห็นชัดว่าเออถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ มีกรรมฐานนอกกินอยู่หลับนอน แล้วก็มีกรรมฐานในที่จะเข้ามาอ่านเวทนาอ่านเวทนาแล้วมันจะเจออะไร อ่า พ่อครูบอก ตอนเรื่องอาหารนี่มันก็จะเจอ มันชอบใช่ไหม ไม่ชอบ เฉยๆใช่ไหม แล้วพ่อครูก็แนะนำไปอีกนะ ไม่ชอบกับเฉยๆเนี่ย กับชอบเนี่ยอันไหนจะอ่านออกได้ง่ายกว่ากัน อะ เออไอ้ไม่ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ชอบกับเฉยๆนี่อ่านยากนะ แต่อันชอบปุ๊บเป็นไง โอ้โหมันมีพลังงานมันดูดปื๊ดเลยมันสิกมาศ อะไรกล้าคำฝันเทศไอ้กิน เห็นภาพมันนะกินขนมจีนเนี่ยนะมันดูดปื๊ดดูดปื๊ดดูดปื๊ดเลยนะเส้นขนมจีนเนี่ยนะ เออ พอเจอที่เราชอบเนี่ยมันโอ้โห จิตเปรตมันทำงานเนี่ยมันดูดปื๊ดขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะอ่านอาการที่มันชัดเจนตัวเนี้ย ให้ชัด ได้ มันเป็นนามธรรมนะแต่ว่ามันมีลีลามันมีอาการให้เราเห็นชัดมากเลยเพราะนั้นพ่อครูถึงบอกว่าถ้าจะปฏิบัติเรื่องอาหารเนี่ยนะ เรา เอาไปกำหนดสัญญาต้องไปกำหนดรู้ไอ้ตัวชอบนี่แหละ ก่อนเลย อาจจะชอบเนี่ยตัวสักกายะของเรา ถ้าเรารู้ตัวที่เราชอบมันมีพลังงานดูดปุ๊บเนี่ยโอ้ตัวนี้ละใช่เลยเนี่ย สักกายะของเราเลยนะ เราก็ต้องมาเริ่มปฏิบัติจาก ตัว ยิ่งชอบมากเป็นไง ดีกรีความชอบเยอะๆเป็นไง โอ้ มันยิ่งเป็นไงเห็นชัดไหม มันก็ยิ่งเห็นชัด อ่ามันก็เริ่มจากไอ้ตัวเยอะๆนี่แหละก่อน ทำไมตัวเยอะๆตัวมากๆนี่ก่อนตัวน้อยๆเราอ่านไม่รู้จัก อ่านไม่ออกนะ อ่านอ่านเวทนามันไม่ได้ เพราะนั้นพอ เราอ่านตัวนี้ เนี่ยแหละมันจะมีชอบ มีชัง และมีเฉยๆพอกระทบสัมผัสปุ๊บอันไหนที่มันไม่มีอุปทาน มันก็จะเป็นไง มันจะเกิดอะไร เกิดเฉยๆใช่ไหมและไอ้เกิดเฉยๆเนี่ยนะโอ้โห มันมีกับทุกคนไหม มีกับทุกคนเลยเนี่ยพ่อครูถึงบอกว่าอรหันต์เนี่ยมันมีอยู่ ทั้งโลกเลยนะ แต่คนไม่รู้จัก พอคนไม่รู้จักความ สภาวะความเป็นอรหันต์คนเลยไม่ไม่เห็นคุณค่าของมัน ไม่เห็นคุณค่าของความพลังงานของความเฉยๆว่ามันวิเศษยังไงมันดียังไง อันไหนที่เราไม่มีอุปทานปุ๊บมันกระทบปุ๊บมันก็เฉยๆเอ๊ะเราจะไปเห็นคุณค่ามันได้ยังไง ใช่ไหม แต่พอเราจะมาปฏิบัติทีนี้ พอกระทบปุ๊บพอมันไม่เฉยมันดูดแรงปั๊บ จะทำให้ จากพลังงานที่มันดูดแรงๆนี่ให้เฉยๆนี่ ยากหรือง่ายทีนี้ โอ้โหทีนี้กว่าจะทำได้นี่โอ้ อาตมาว่าเนี่ยมันไม่ง่ายเลยเห็นไหม ฟังดูเหมือนง่ายนะ อรหันต์มีทั้งโลกนะแต่ว่าพอเรามีอุปทานกับเรื่องนี้แล้วปุ๊บเนี่ยจะให้มันเฉยๆจะทำใจในใจให้มันเฉยๆให้ให้แรงพลังงานที่มันดูดแรงๆเนี่ยหายไปเนี่ยมันกลับไม่ง่าย พูดได้มันทำยากเนาะ <laughs> โยมทองมาบอกพูดได้มันทำยากนะ ท่านพ่อครูจึงเอาความจริงที่ท่านมีสภาวะเอามาเปิดเผยนะท่านได้รับมาจากพระพุทธเจ้าท่านมีความความความจริงมีของจริง แล้วท่านพอเอามาเปิดเผยท่านก็มา อธิบายให้เรา เห็นความจริงที่อยู่ในใจของเรานะพอกระทบสัมผัสมันก็จะเปิดเหมือนท่านอธิบายเรื่องของหนึ่งในใน โลโก้ของพรรคสัมมาธิปไตย ความเป็นหนึ่งเนี่ยนะ มันอะไรถึงเรียกว่าหนึ่ง ทำไมถึงเรียกว่าหนึ่ง มีสภาวะมีสภาพยังไงถึงเรียกว่ามีความเป็นหนึ่ง ท่านก็อธิบายว่าเนี่ยมองเห็น ไอ้แตงโมเนี่ย ใครก็เห็นสีเขียวสีนี้ จะคนจีนจะคนลาวจะคนแอฟริกาคนฝรั่งเศสเผ่าพันธุ์ไหนมองเห็นก็เป็นไง เห็นสีเดียวกันเลยสัจจะมีหนึ่งเดียว น้ำตาลกระทบลิ้นเป็นไง หวานทุกคนทุกเผ่าพันธุ์หวานกันเหมือนกันหมด นี่คือสัจจะ มีหนึ่งเดียวคือความเป็นหนึ่ง สัจจะหนึ่งเดียวแล้ว ในปุถุชนเขามีไหม ก็มีกันทุกคนใช่ไหม แต่ละคนก็มีความเป็นหนึ่งเดียวอยู่ทุกคน มันมีอยู่แล้ว ไอ้ความหนึ่งเดียวรู้ตามความเป็นจริงเนี่ย แต่ว่าถ้ามันมีอุปทานมันมีอวิชชามันไม่รู้แค่หนึ่ง มันเห็นปุ๊บ ชอบขึ้นมาทันทีเลยดูดปื๊ดเลยอย่างที่สิกมาศบอนขนมจีนเนี่ยดูดปื๊ดดูดปื๊ดเลยไม่ต้องเคี้ยวเลย เออ มันชอบเลยไม่น่ะมันไม่เป็นหนึ่งแล้ว มันเป็นสองซะแล้ว เนี่ยที่พ่อครูเอานำมาอธิบายเนี่ย พอเราฟังปุ๊บเนี่ย เออนะ มันเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณเราจริงไหม จริงไหม จริงนะเออมันของจริงเลยเนี่ยเอาความจริงออกมาพูดเอามาจากนามธรรมของท่านแล้วเอาเอามาอธิบายขยายความให้เราฟังเราก็เทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอย่างที่ท่านบอกมันจริงอย่างที่ท่านว่าไหมโอ้ มันไม่มีในตำราเลยนะที่ที่ว่าเนี่ยแต่ว่าท่านเอาความจริงมาเปิดเผยให้เราฟังให้เราเข้าใจอ๋อมันมี พอมันมี สองปุ๊บมันเป็นสุขเป็นทุกข์ อ่าพอชอบมากมันก็เป็นไง ชอบมากมันก็ดิ้นรนขนขวายเพื่อที่จะให้ได้มาใช่ไหม โอ้ยเห็นแตงโมก็ถ้าชอบมันมากก็เป็นไง ไม่ได้กินแล้วก็อะไรอาวรณ์นะ อยากจะกินดิ้นรนไปหามาให้กับตัวเองเสพมันก็ทุกข์สารพัดสารพันเลยนะ เห็นไหมของความทุกข์ของมันแต่ความสุขนี่ได้กินเข้าปากสัมผัสลิ้นปุ๊บเดียวเดี๋ยวก็หายไป แต่จิตที่มันอยากดิ้นรนหามาให้ตัวเองเสพ มันไม่หยุดมันไม่หย่อนมันมีไปเรื่อยและไอ้พลังงานตัวนี้นะ มัน มันแตกตัว โยมฟังให้ดีนะมันแตกตัวเหมือนไอ้อะไรอะมีบาพารามิเซียมที่มันขยายพันธุ์ด้วยการแตกตัว จากตัวเป็นสองจากสองเป็นสี่อะไรแตกไปอย่างเงี้ย มันพร้อมที่จะแตกไปกับเรื่องอื่นๆนะแตกไปยุงไปหา มะม่วงแตกไปหามะละกอมันก็อาการเดียวกันนั่นแหละพอชอบปุ๊บ ยิ่งชอบมากมันก็ยิ่ง พอแตกไปเยอะๆเยอะๆเป็นไง จะทุกข์มากทุกข์น้อย โอ้โหเห็นอะไรก็เป็นอุปทานไปหมดทีนี้พร้อมที่จะแตกตัวไปกับทุกเรื่องเลย โอ้โหอาตมาว่ามันอัตภาพตัวนี้มันร้ายมากเลยนะ อ่ามันพาเราเป็นสุขเป็นทุกข์เวียนวนโอ้ แล้วมันก็แตกตัวไปเรื่อยโลกนี้ยิ่งสังขารปรุงแต่งมามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอุปทานตัวนี้ก็ยิ่งเป็นไง แตกตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหมือนที่พ่อครูเคยยกตัวอย่างเดี๋ยวทุกคนนี่เดี๋ยวก็ต้องมีชุดนอน เดี๋ยวก็ต้องมีชุดใส่อะไรนะ ชุดใส่ไปเที่ยว ชุดราตรี เดี๋ยวจะมีชุดนั่ง เดี๋ยวจะต้องมีชุดยืน อ่ะเดี๋ยวจะต้องมีชุดเข้าห้องน้ำ มียังชุดเข้าห้องน้ำ ชุดอาบน้ำมีแล้วใช่ไหม มีอีกต่างหากมีชุดสำหรับเข้าห้องส้วม ถ้าไม่ใส่ชุดนี้นะขี้ไม่ออก มันจะปรุงแต่งของมันไปเรื่อยแหละ คนหลงไปเยอะๆเป็นไง เอาสิทุกข์ทรมานนะต้องหามาใส่หามาเสทำโอ้อาตมามา เนี่ยมันได้มองเห็นความจริงว่าโอ้คนนี่เนาะคน เหมือนที่พ่อครูยกตัวอย่างสมัยก่อนนะผู้หญิงนี่เนาะ พี่สาวอาตมาเนี่ยเปิดร้านเสริมสวย โอ้โหกว่าจะได้ทรงผมทรงกองขี้ควายนี่โอ้ยทรมานน่าดูเลย เออ ม้วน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  แล้วก็เข้าไปอบ อบนี่ร้อนก็ร้อนข้างนอกนี่เปิดพัดลมใส่ไอ้ไอร้อนจากนั้นก็เป่าใส่ผมร้อนเหงื่อออก เออกว่าจะเอามายียียีเอามาทำเป็นทรงกองขี้ควายเอาสเปรย์ฉีดปืดปืดปืดนี่มันโคตรทรมานเลยนะ แต่ผู้หญิงโอ้มันทนจริงๆเลยเนาะ เพราะอะไร มันอยากสวยอ่ะมันอยากสวย เห็นไหม ในโลกก็สังขารปรุงแต่งกันไป ถ้าเราไม่มาฟังพ่อครูเราไม่รู้เท่าทันนะ เราก็จะสังขารปรุงแต่งไปกับโลก จิตที่มันสังขารปรุงแต่งแล้วก็ยึดขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ยมันพร้อมที่จะแตกตัวไปทุกเรื่องไม่ว่าผมไม่ว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวแฟชั่น แล้วเราก็พาเราบ้าบ้าบอๆได้ยิ่งทุกวันนี้นะ มันปรุงแต่งอาชีพให้คนเนี่ยโอ้ หนักหนาสาหัสสากรรจ์เลยนะ อาชีพอะไรก็ไม่รู้เอามาเป็นอาชีพได้หมด ผสมเหล้าแจกไพ่ก็ยังมาเป็นอาชีพเลยลองคิดดูสิมันบ้าขนาดไหนคน มันถึงเป็นเรื่องที่เราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ ได้มารับฟังสิ่งที่พ่อครูท่านนำเอามาอธิบายขยายความ แล้วเราก็ฝึกฝนตัวเองมานะเราก็จะได้รู้ว่าโอ้ไอ้ที่ผ่านมาเราใช้สมถะมากเกินไป ต้องเพิ่มปัญญาเพิ่มขึ้นเพิ่มการพิจารณาเพิ่มขึ้น มันจะได้เห็นปัญญาที่มันเห็นความจริงมันจะช่วยให้ อำนาจของกิเลสมัน มันลดลงลดลงลดลงนะอาตมาว่าพวกเรานะได้ชิปจากพ่อครูมาแล้ว ทุกครั้งที่เจอผัสสะมันก็จะไม่ไปโทษคนอื่นเท่าไหร่ อ่ามันจะหันกลับมามองเวทนาตัวเองอาจจะโทษคนอื่นบ้างชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันจะแววไวขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยชิปที่พ่อครูฝังให้เพราะนั้นพวกเราจะเป็นผู้ที่เรียกว่าอยู่ด้วยกันก็จะขัดแย้งกันแต่พอเหมาะ กัดแข่งกันไม่นานนะอ้าว หมดเวลาเวลาหมดเอวัง